นี่คือแบบเอาชีวิตรอดจากกับดักระเบิด มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะรอดไปถึงไหน โอ้โห ซึ่งที่นี่ไม่ได้มีแค่กับดักระเบิดนะทุกคน มันมีทั้งระเบิด ภูเขาไฟอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ยังมีพวกเอเลี่ยนกว่าจะไปถึงจุดแบบชนะเลิศ
โอ้ยไหล
เอาล่ะเราจะเอาชีวิตรอดกับคนอีก100คนนะ มาดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะไปได้ไกลขนาดไหนมา เริ่มแรกนะคะ โอ้มีคนเคลียร์ระเบิดให้เราแล้วจุ๊บแจงมันสบาย มันสบาย
วู้
วู้
ระวังนะ
ระเบิดนี่ก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังฉันเป็นระเบิดตุ้มตามเลยพี่กิตพี่โมระวังนะ
โว้ ว
ทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
นาย
ว่าไง
ผมเอ้า
ว้าว
นายห้ามระวัง ไอ้นี่อย่างเดียวนะ
เอาไม่ผมกระเด็นมานี่เลย
อะไรอะไรอะไรเอ้ยทำไมมันกระพริบกระพริบกระพริบ
ต้องระวังคนด้วย ระวังคนด้วยคนมัน
โอ๊ย
บลัวมันบลัว
โอ้โห
ใช่คนมันเหยียบระเบิดมันทำให้เราโดนระเบิดไปด้วยไงมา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 นี่ฉันผ่านด่านระเบิ
ฮ่าฮ่า
อ่ะแป้งมันเหยียบระเบิดเอ้า
ด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันเหยียบระเบิดวู้
แป้งมันทำเพื่อนตุย
อุยชอ อุยชอ
มาครับมาครับด่านแรกพวกเราระเบิดปึ้งระวังระวังระวัง
อุยตะโม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นห้ามเหยียบระเบิดเหยียบระเบิดคนเดียวเท่ากับ
<laughs>
อ้า
เท่ากับตายหมดอ้าวเฮ้ยเฮ้ยฉันรอดฉันจะ
โอ้โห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 ดีไม่โดนดีไม่โดน
โอ้โห ตายตาย
โอ้ย
ฉันว่าเรามาช่วยกันดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหใครมาขับ
พวกเราช่วยกันพวกเราช่วยกัน โอ้
ช่วยกันนะโอเคไป
มีคนมีพรมด้วยอ่ะถ้าฉันขี่พรมไปถ้าน่าจะไปถึงจุดโอ้ย
คนมี
สุดทางมีพรมครับผมไปถึงสุดทางแล้วแต่ผมกลับมาช่วยคุณ
เขาตายต่อหน้า
คือจะบอกว่ามีคนมีพรมแล้วเขา
เฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าคุณไมกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเหยียบระเบิดอย่าเหยียบระเบิดเออ
ถูกต้อง
หุยหุยหุย
ใจเย็ น
<laughs>
บอกว่าใจเย็นๆโอ้โห
ว้าว
หุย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 
โอ้โหทำไม
เฮ้ย สล็อตนายอยู่ไหนอะ
อุ้ยเอ้า
ฉันอยู่จุดเริ่มต้นเนี่ย
ทุกคน ทุกคน
มานี่นะ
ไอโซนสีเทาอย่างโหดเลยมันระเบิดมันหาย
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนี่นามันยิง launcher ตัวเองได้เนี่ย
นี่
ใช่ฉันยิงมาถึงเส้นชัยเลย
ใช่
เอ้ยฉันว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เครื่องทุ่นแร
อ้าว
เครื่องความโกง
งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้
ไปไหนอะ
หวัดดี
เอาใหม่เอาใหม่ ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงให้ได้ นี่เลยครับ
อืม
ขึ้นไปตรงนี้บรรจุตัวเองแล้วลอย
ถึงไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันไปได้โคตรไกลมันไปได้โคตรไกลเฮ้ยเฮ้ย
เร็วมาเร็วมาเร็วแป้ง
เฮ้ยฉันอยู่ตรงจุดเอเลี่ยนฉันอยู่ตรงจุดเอเลี่ยน
นายรีบมา
แป้งเห็นไหมเนี่ย
ฉันอยู่เอเลี่ยน
โอเคโอเคโอเค
แป้งแป้งเห็นไหม
เฮ้ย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 ้ฉันเห็นฉันเห็น
เย
เห็นไหมเห็นไหม
ฉัน
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอเลี่ยนฉันกำลังพยายามเอาพี่ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เย้ เฮ้ยฉันมาถึงตรงนี้ได้ไงอะ
โอ้ย
ตายอนาถ
มันสุดยอด โหแต่มันดูไม่มีความพยายามเลยฉันคิดว่าเราควรใช้ความพยายามของตัวเองนะ
เออมันต้องพยายามเองไหม
นี่นะนี่เราพยายามแล้ว
โอเคพยายาม
แย่
โอ้โห
จะบอกว่าถ้าเดินสดเองไอ้พื้นที่สีเทานี่ไม่ได้เลยระเบิดมันหาย มันไม่เห็น
มา เอางี้พวกเรามาแข่งขันกันดีกว่ามาแข่งขัน
โอเคจัดไป
มา
เฮ้ยพวกนายอย่าใช้อันนี้
<laughs> มาให้เราแข่งขัน
โคตรโกงอ่ะ
มา
เอาละครับตอนนี้หลังจากที่พวกเราผ่านมาแล้วหนึ่งรอบนะเราจะทำการแข่งขันกันดูสิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับโอ๊ย
โอ้
โอ้มีคนผลักคน
ย
ฉันเปล่าฉันไม่ได้
ผลัก
เออ
ผลัก
คนเสื้อดำมันผลักนายอ่ะ
ตาย
ให้ผมด้วยเมื่อกี้ผมด้วย คือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
มานี่ยืนที่จุดนี้ก่อนฉันจะให้สัญญาณ
คือเขาขี่ผมแกล้งเราอะเพื่อน
เออมันขี่พรมมาไถอยู่นั่นน่ะ
มายืน มายืนนี่มายืนนี่ยืนกันเรียงเป็นหน้ากระดานยืนเรียงเป็นหน้ากระดาน
ผมยืนแล้วอ้าวบอกแล้วยืนแล้วมันผลักโอ้โห
<laughs> หน้ากระดาษมาก
ไม่อย่ายืนช้าดิมาพร้อมกันมาพร้อมกัน
มา
รวมมาอยู่ตรงนี้ก่อนรวม
อ่ะมาแล้วเนี่ยอ่ะ
รวมตัวรวมตัว
เร็ว
มาเอ้ยอย่
โอ้ยใครตบ
ไม่นะ
ใครตบผมอ่ะ
า โอ้ย
ผู้หญิงเสื้อดำ
มีคนผลักมีคนผลัก
ฉันโดนน่ะฉันโดนประทุษร้าย
นี่
ใช่มันเดินประตู
เอาอย่าง
เดี๋ยวเราจะยืนกันอยู่ตรงนี้นะคะเราจะไม่ยังไม่ไปไหนนะโอเครวมตัวกันไปเราจะไปด้วยกันมาด้วยกันเลือ
สไลด์ประจ
โอ้ย
โอ้ย ใครตบ
ดสุพรรณโอ๊ย
ำ โอ้โห
เลือดสุพรรณเอ่ย
เลือดสุพรรณ
จะโดนผลักอะไรขนาดนี้
เออ
ฉันว่าไอ้เสื้อดำเนี่ยมันมีประเด็นกับฉันนะ
เอาใหม่ โอ้ย
เราต้องรีบไป
ไอ้เสื้อดำเนี่ยฮะ
ผลักกันไหมผลักกันไหม
ไป
เกิด
ผลัก
ปุ๊บตบปั๊บเอายัง
เอายัง
เอาครับเอาครับพวกเราเอ้ยไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยมันชอบผลักฉันไอ้นี่มันชอบ ผลักฉัน
Let's go let's go
ไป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 
เอาเดี๋ยวก่อนที่จะ let's go
อะไร
จัดการไอ้นั่นก่อนไอ้ดำไอ้เสื้อดำไอ้เสื้อดำจัดการไอ้เสื้อดำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาอุ้ยไอ้ไม้อะไร
เอา
เสื้อดำไหน อยู่ไหนแล้ว
มันไปแล้วมันออกจากเกมแล้ว
ผมชุดลูกเสือ
โถ
มาพวกเรารวมตัวกันแล้วไป
เอายัง
ไป
เร็
Let's go
ว
Let's go
ว้าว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 
ไปเลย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 อันนี้คือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงมันอันตรายจุ๊บแจงมัน
อุ้ย
ไม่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 
อันตรายเรา
มีคน
ฉันไม่ได้เป็น
ผ่านระเบิด
ขี่ผม
คนทำ
นี้ไปให้ได้เราต้องผ่านระเบิด
มันมีคนทำฉัน
เฮ้ยทำไมตัว
อุ้ยอ้าว
โอ้ยโอ้ย
มันหาย
โอ้ย
โอ้ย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 
มันมีคนถ่ายอะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย
ระเบิดลีระเบิดลีระเบิดลี
โอ
ไป
อ้าว้
โอ้ย
ไอ้เสื้อดำมันทำอ่ะ
เจ๊ง
ไป
เจ๊ง
พี่กิตไปพี่กิต
เอา ไป
แป้งมันตบเพื่อนแป้งมัน
ว้า
มันลีดานมันลีดานโอ้ย
ตบเพื่อน
ไปฮะไปฮะจุดนี้แหละจุดนี้พวกเราจะสามารถ
อุ้ยดูด่านหน้าดิ
รอดชีวิตได้หรือไม่โอ้โหใครเนี่ยเฮ้ยนี่มันด่านอะไรอะด่านลูกโลกด่านลูกโลก
มีทอร์นาโดด้วย
โอ้มีน้ำแข็ง
ด่านหิมะ
เออ
มันลื่นโอ้โหอย่างลื่น
อุ้ยข้างหน้ามีพายุด้วย
เอาช่วย
โอ้
น่ะเห็นมั้ยน่ะ
ช่วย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 
ย
ช่วยช่วยช่วยกันลื่นลื่น
เพื่อน
ไม่ไห
ข้างหน้ามันมีทอร์นาโด
ฉันจะบอกว่า
ว
อ่ะ
ฉันกระเด็นแบบโดนระเบิดของคนอื่นกระเด็นจนมาถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
อ้าว
ใช่เหรอ
เออ
เออ
ขี้โกงขี้โกง
<chuckles>
ที่โกงเกิน
เฮ้ยด่านนี้มันมีน้ำแข็งอะโอ๊ยด่านน้ำแข็งมันลื่นมากเลยจะต้องทำยังไงให้ฉันสามารถผ่านด่านน้ำแข็งไปได้ ผ่านมาได้แล้วผ่านมาได้แล้วต่อไป
โอ้โห
โอ
หลังจากด่านน้ำ
โอ้ย
้
แข็งจะเป็นด่านทะเลทรายนี่ทะเลทรายแล้วก็ข้างหน้ามีพายุ
ไอ้ขี่พรม
ทอร์นาโด
อ้า
นี่อะไรเนี่ย
เอ้ยอย่านะเอส
เออ
ฉันผลักไอ้แตงโมนะไม่ได้ฉันจะไปแล้วแกมันขี้แกล้งแกมันขี้โกงโอ้ยฉันจะต้องเอาไอ้แตงโมโอ้ แตงโมเหยียบระเบิดตายไปแล้ว ไปแล้วยึบตอนนี้ฉันมาที่ด่านพายุแล้วนะครับพายุแล้วนะครับพายุโอ้โหโอ้ยโอ้ย
แป้ง <laughs>
อะไร อะไร
ผม พายุกัน
อย่ายุ่งกับ
โอ้โห
เท่านั้น
ฉันโอ้ย
โอ
จะเดินไปหา
พายุ
้โอ้
เพื่อนซะหน่อย
โหโหกระเด็นมานี่เลย
อย่านะ
เฮ้ยจะรถไปจะรถไป
อ่า
เฮ้ยฉันติดอะไรอ่ะเอ้ยฉันมาแล้วฉันมาโอ้ยโอ้ยมีคนสไลด์มา
มันมีคนคอยแกล้ง
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 ก้อนหิมะนี่มันอะไร
โอ้โห โอ้
ก้อนหิมะโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะเกือบชนะแล้วอ้า
ว้า
โอ้โห
อ่า
ถือว่าชนะได้ไหมอันนี้ถือว่าชนะได้ไหม
ก็ได้
อ่า
กระเด็นกระเด็นไปชนะเหรอ อู้ ว้าว
อยากซื้อจังเลยนะ
อืม ซื้ออะไร
นายซื้ออะไรอ่ะ
ระเบิด
อ้อย
มันถือไดนาไมต์
อยากซื้อระเบิดจังเลยนะ
มันถือไดนาไมต์อยู่ในมือ
โอ้ย
เฮ้
โอ้ย
เพื่อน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 
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาแกล้งคนดีกว่าเรามาอยู่จุดที่สองเรามาอยู่จุดที่สอง เราไปอยู่ที่ตรงลูกโลกแล้วเราคอยดักเราคอยดักมา
ซื้อสองเหรอ
โอเค
อ่า
เอ๊รอบนี้เมื่อเราไม่ชนะเราก็ไม่ต้องการให้ใครชนะอยู่แล้วดักดักดัก ดัก
โอ
พี่โมยา
้
เดี๋ยวนี้ผมขอมาก้อนกลางนี้ดีกว่า เนี่ย
โอ้
นี่อ่ะเดินไถเลย <laughs> เห็นได้เห็นได้
สล็อตแต่ดูนี่นะ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
มันต้องถ่ายแบบนี้ แบบนี้
เฮ้ยทุกแจงคนแย่
<laughs>
โอ้ย
โอ
เฮ้
้
ย มีคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่พี่ไม้เราอยู่จุดนี้ปลอดภัยเราอยู่จุดนี้ปลอดภัย
ไปเลย
เราจะคอยผลักคนที่มาอยู่จุดฝั่งนี้ของเรา
มีคนแจกกล้วยด้วย
ไปเด้ไปเด้อ้า
โอ้โห
<laughs> ปลอดภัยยัง
โคตรเร็วอ่ะพี่ไม้โคตรเร็วอ่ะ
โอ้ มีกระเด้งกลับด้วยโอ
อ้า ย้จำ
เด้งไปเด้งมา
จะลงคอ
ปลอดภัยหรือยัง
ได้จะได้โอ๊ย โถ่ย
บอกเลยนะเราซื้อ RPG แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ RPG อ่ะ
เออ
ทำไม
มันถือไว้ซื้อไว้ถือระเบิดเล่นน่ะ
ระเบิดก็ซื้อไว้ก็ถือไม่ได้
อ้าวแล้วซื้อแล้วมันทำอะไรได้
เสียตังค์
มันหลอก ดาว
มันหลอกอ่ะ
อ้าวจ่ายตังค์ฟรีเหรอ
ใช่เศร้า
เออ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มาก
อ้าว นี่คือซื้อกดซื้อกระโดดทุกคนเลย
ใช่
อืม
ไม่งั้นผมซื้อ RPG ยิงไปแล้ว
ดัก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 อยู่ที่ป้ายดักอยู่ที่ป้าย สวัสดีคอฟฟี่บอย นายทำอะไรฉันน่ะ
โอ้
นายจะทำอะไรฉัน อย่า
โอ้
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงจุดเกิดมีคนอยู่ตรงจุดเกิด
โหมันจะเดินทำไมนี้อ่ะอย่าไถ
อย่า เอ้ยคุณผู้หญิงคนนี้มา อย่า มีคนวางกล้วยอยู่ตรงจุดเกิดด้วยมีคนวางกล้วยอยู่ตรงจุดเกิด
เป็น โอ
กล้วยเยอะมากตรงเนี้ย
้
เฮ้ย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 
โอ้
ซื้อกล้วย
เฮ้ยฉันลื่น
โอ้
ตรงไหน
ยอุ
จะผ่านอยู่แล้ว
โอเค
ไม่ละ
เราจัดการมันไอ้ผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่
ไอ้โม no
No
ดี
เอือ no
ทำไมลูกนั้นมันถ่ายมาทับผมอ่ะ
เออโดนเหมือนกัน
วู้
เยอะ
เราเจอคนวิ่งเร็วแกล้งอ่ะ
วู้ เฮ้ยใครมาแกล้งผมผมจะจัดการให้หมด
เออสุยมันให้หมด
speed 100สุยมัน
พรหมวิเศษ กับดักระเบิดจงกระจายอ้าวโอ้ยติดพรมตาย
เฮ้ยนาย โดนตัวเองโดนตัวเอง
ทุเรศ
อ้าย
<chuckles>
ผ่านแล้ว
เป็นคนที่แกล้งคนไม่ขึ้นจริงๆอะสล็อตอะ
เฮ้ย โคตรชั่วมีใครโยนกล้วยไปดูดิโคตรชั่วเลย
<laughs>
โยนกล้วยไป
โอ้โหไม่ถึงนาทีเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยมีคนขี่พรมทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดชนวนระเบิดทั้งหมดเลยอะ
โอ้ย ไอ้โม่ไอ้โม่ไอ้โม่
โคตรโหดโคตรโหด
ผม
ขี่
โคตรอันตรายโอ้ยไอ้พวกบ้า
เอง ผมเอง
โอ้
โอ้ย
ผมเอง
โอ้โห
ยาฮู
ผมไม่ไหวแล้วไม่นะ
โอ้ย
จนกว่าผมจะไปนอนจะไม่มีใครได้ผ่านแมปนี้
โอ้
โอ้
ฮ่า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  ไอ้พวกเบคอนเสื้อดำทั้งหลาย
โอกาสรอดเท่ากับศูนย์มาก
ลันช์
แกจะไม่มีวันผ่านจนกว่าแกจะไปซื้อเสื้อซีบิง
ใช่
ว้าว
เฮ้ยเบคอนมันจะฆ่าฉัน
ผมตุย
เบคอนมันจะฆ่าฉันเพื่อนลุมมันลุมมัน
จัดไป
แล้วฉันเกี่ยวอะไร
โอ้ฉันตายด้วยเลยบ้าเอ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอ้ยู่
โอ้ยจุดนี กล้วยเยอะมากโอเคและใครเนี่ยที่เล่นแบบนี้แล้วผ่านนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ
เดินกันสดๆ
อย่า ฉันจะฆ่าแกแกทำฉันฉันจะฆ่าแก ทำฉันไม่ได้หรอก
อืม
นี่แน่โอ้ย
ว้า
โอ้โห